แล้วนะคุยกันตั้งหลายวันแล้วเพราะว่าพี่เตรียมปิงปองมาน่าจะมากกว่าเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะนะครับเตรียมปิงปองมาให้นะ3ลูกนะ3ตัวเลยนะลูกนะถ้าแม่นแม่นแม่นก็คือแม่นไม่แม่นคือไม่แม่นนะลูกนะ ไม่ต้องไปดูเลขงวดใดทั้งสิ้นพี่จะไปดูเลขงวดนะเพราะว่าพี่สงสารคนยากคนจนคนไม่มีทุนซื้อ lottery นะถ้าเกิดหนูให้แล้วไปดูงวดนู้นงวดนี้ต้องเป็นตัวแพงตัวเยอะคนจนก็ยิ่งจนลงไปเรื่อยๆลูกฉะนั้นหนูเป็นบริวารพี่หนูต้องเชื่อฟังพี่นะหนูเป็นกุมารก็จริงนะคะเป็นเทพก็จริงแต่อยู่ใต้ คำสั่งของพี่นะต้องเชื่อพี่ทอฝันกับพี่เดนะลูกนะ ถ้าหนูให้แบบว่าคนจนถูกหวยรวยเยอะๆเนี่ยเท่ากับหนูได้สร้างบุญไปด้วยนะลูกนะหนูอย่าให้หลายตัวนะลูกนะ ตรงๆเลยนะ16กันยา คนจะได้มาทำบุญที่เทวาลัยกับหนูนะลูกนะ ถ้าหนูให้ไปดูนู่นนี่นั่นคนก็จะซื้อไม่ถูกนะลูกนะ เรามาช่วยคน กัน เพชรกล้าต้องฟังคำสั่งพี่เดชกับทอฝันนะลูกนะ นี่ มาหนูจะได้ทำบุญไปด้วยนะ เอาละค่ะวันตรงกับวันอะไรนะ16ตรงกับวันอะไร วันจันทร์ที่16กันยายน2567ออกเลขอะไรคะลูกหมุนหมุนหมุน มาลูกนะมา คนทั้งประเทศไทยเลยนะลูกนะ3ตัวตรงๆเลยตัวแรกก่อนนะลูกนะมา ตัวแรกก่อนนะเพชรกล้าขามาแล้วค่ะตัวแรก ยังไงจะให้ดูทีละตัวหรือยังไง ดูทีละตัวหรือว่าให้ดูพร้อมกัน
นะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ตัวแรกมาแรกนะครับ ลูกแรกนะครับ ก็คือเลข ลูกแรกก็คือเลขนะครับลูกแรกก็คือเลข นี้ครับ ลูกแรกก็คือเลขนี้ครับ
ลูกแรกออกมาแล้วนะลูกนะ มาทำดีมากเลยลูกแรกออกมาเป็น2นะคะครั้งนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เราจะหมุน3ตัวกัน2จะมาคู่กับอะไรอีก2ตัวนะลูกนะ2อะไรลูก2อะไรลูก3ตัวแตกถอยมานะลูกนะ16กันยายน2567นะกับเพชรกล้าเด็กชายนำโชคให้ปังทุกงวดเลย3ตัวแตกนะลูกนะ หนูโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหมุนออกมาแม่นๆนะลูก ให้พี่ทอฝันรวยให้พี่เดชรวยให้ลูกเพชรเพชรกล้าเด็กชายนำโชครวยๆเขาจะได้มาทำบุญกับเทวาลัยเราเยอะๆเยอะๆเป็นล้านเป็น10 ล้าน100 ล้านกันไปเลยนะลูกนะเราจะได้มีวัดได้มีศาลเจ้าถวายทวยเทพเบื้องบนนะลูกนะ ตัวแรก2ตัวที่2อะไรลูกหมุน3ตัวนะ ออกมาเลยนะลูกนะมาออกมาเลย มา ลูกที่สองค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ลูกแรกอันนี้นะอันนี้นะอ่ะลูกที่สอง
อ่ะลูกแรกนะครับเอาละ
น้องชอบ
ลูกที่สองนะครับพอผมเปิดมาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะหลายคนอาจจะชินว่าเราหมุน2ลูกนะครับหมุนลูกที่2ถ้าเราเห็นลูกที่2แล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเราจะหมุนอีกลูกหนึ่งเป็นลูกที่3นะครับเป็นเลขที่3นะครับเอาละ ลูกที่2ก็คือเลข ลุ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็น นี่ครับลูกสองคือเลขนี้นะครับเอาละครับ อันนี้คือลูกแรกนะครับได้2และลูกที่2ก็คือได้เลขนี้นะครับ
ลูกสุดท้ายแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลูกสุดท้ายแล้วหมุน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 ให้เพชรการนำโชคกันรวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน3ตัวแตกไปด้วยกันนะลูกนะ เพชรกล้าโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนในลูกที่หนูให้โชคลาภผู้คนนะให้พี่เดรวยเป็น10 ล้านให้พี่เดทอฝันรวยเป็น10 ล้าน100 ล้านให้ลูกเพชรรวยกันทั่วหน้านะลูกนะเพชรกล้าเป็นบริวารพี่ทอฝันเพชรกล้าต้องเชื่อทอฝันออกมางวดนี้เราจะรวยไปด้วยกัน3ตัวแตกลูกสุดท้ายค่ะโอ้ออกมาอย่างรวดเร็ว ออกมาอย่างรวดเร็ว
ครับ เอาล่ะครับ สวัสดี 1,700 ท่านนะครับเอาละ ลูกที่3ก็คือเลขนะครับลูกที่3ก็คือเลข อะไร เลขอะไร เลขอะไร ลุ้นลุ้น28อะไรนะครับ28อะไรดีนะครับ เอาละครับลูกที่3ก็คือเลขนี้ นะ ลูกที่3ก็คือเลขนี้นะครับ ปึ๊บนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาละแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
นะคะคอฝันขอเติมหางเลข0เป็นเลข6เลข9ค่ะ
ครับ
ทอฝันขอเติมเลขหางเลข0เป็นเลข6เลข9เพราะฉะนั้นน้องหมายถึงตัวนี้ค่ะมาตรงนี้เลยจบคลิปไวตรงนี้ไม่ต้องดูเลขงวดจบแค่นี้ค่ะ
ครับผมเอาละครับ
แม่นก็แม่นไม่แม่นก็ไม่แม่นขอให้มีโชคมีลาภ
ครับนี่คือแนวทางนะครับเพจเพชรกล้าเดชนำโชคนะครับเพจมีคนติดตาม350,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาระวังเพจปลอมด้วยนะครับเราไม่ ได้ชักชวนคนเล่นการพนันนะครับเราไม่มีการชักชวนคนเล่นการพนันถ้าเกิดว่าเห็นคลิปเรานะครับไปมีการชักชวนเล่นการพนันระวังถูกหลอกนะครับเพราะเราให้เพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับนี่เป็นแนวทางในการซื้อ lottery นะครับงวดประจำวันที่16กันยายน2567นะครับหมุนได้280นะครับแล้วก็ทางฝ่ายก็ตีความให้ตามนี้นะครับ
280 286 289และ586 589จับคู่สลับไปมาเปลี่ยน2เป็น5เปลี่ยน0เป็น6หรือเป็น9เติมหางเลข6เติมหางเลข0 เติมหางเลข0เป็น6เป็น9ด้วยก็ซื้อก็นี่ไงถ้าเราตีความก็ซื้อ20
ครับ ใช่
80 82 80หรือไม่ก็ถ้าเป็นแถวตรงนี้ใช่ไหมก็ซื้อ82
ครับ
86 89ชอฝันชอบมากเพราะว่างวดที่แล้วอากงเอ็กซินฮ่องเต้ให้
ครับ ครับ
8 8 9แล้วมีออกยังไม่ออกจำได้ไหมคะก็ให้ระวังออก86ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถจับคู่ได้นะคะ58
ครับ ครับ
86 8 86 89หรือไม่ก็ 9559 56556แค่ตรงนี้แค่นี้ก็เยอะแล้วไม่ต้องไปดูเลขงวด
ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะนะคะขอมีโชคมีลาภอันนี้คือ
ครับ
ปิงปองอ่ะจับหน้าน้องด้วยอันนี้จับไม่ถนัดเลยว่า3ลูกอ่ะ
ครับ ครับถ้าใครจะไปซื้อ lottery นะครับถ้าใครจะไปซื้อ lottery 2ตัวนะครับก็ดูไปเลยครับ2882 8008นะ8986นะครับ58
ซื้อแค่นี้ก็เยอะแล้วหรือไม่ก็ 3ตัวแตก280ออกไปเลยเผื่ออาจจะเป็น3ตัวล่าง3ตัวบน
นี่ แค่นี้เอง นะครับ
ไปจับคู่สลับกันเองไม่มีเลขงวดดีมากเลยเนาะไม่งั้นก็จะเขียนเยอะมากเลยพี่จะไม่ดูเลขงวดเด็ดขาดว่าหนูให้อะไรไว้
ครับ
ถ้าหนูให้ก็ให้ถ้าหนูไม่ให้ก็ไม่ให้งวดหน้าหมุนใหม่
ครับผม
นะลูกนะพี่สงสารคนยากคนจนคนไม่มีทุนซื้อหวยเยอะหลายตัวให้แค่นี้พอนะให้แค่นี้พอ ทริคก็คือทอฝันยังชอบ8 8ยังคงไว้หรือใครจะเปลี่ยนเป็น3แล้วแต่ถ้าไม่กลัวเลขเยอะก็เปลี่ยนเป็น3เอาถ้ามาเปลี่ยน2เป็น5 8เป็น3 6 6เป็น0เป็น6 0เป็น4มันก็จะเยอะไปหมดเนาะ
ครับ
เชื่อทอฝัน0ไม่เป็น4ค่ะ0วันนี้จะเป็น6เป็น9เพราะว่าทอฝันชอบ6ชอบ9 6กับ9มาทั้งปี6หรือ9มาทั้งปีเพราะฉะนั้น286 289 280 586 589 580ค่ะตามนี้ค่ะ
ครับผมทุกคน
ตามนี้นะแพงเอาเอง
โชคดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
โอเคค่ะรวยค่ะแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยค่ะ แล้วมา
ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับ
จบตรงนี้ค่ะจบตรงเลขปิงปอง โอเคนะแบบใหม่น่าจะ work นะ มาถ่ายหน้าทอฝันพี่เดย์ปิดกันตรงนี้เป็นไงบ้างวิธีนี้
ดีครับดีครับดีครับอย่างนี้แหละครับอย่างนี้แหละครับเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยได้ซื้อ lottery ในจำนวนน้อยแล้วก็มีโอกาสถูก
ใช่แล้ว
lottery นะครับเยอะขึ้นนะครับ
จริงๆทางที่ดีอ่ะควรจะต้องเป็น280 28อะไรออกมาเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะลองบอกน้องเพชรก้าว่าไม่ดูเลขงวดเราก็เลยไม่หมุน2ตัวถ้าหมุน2ตัวทีไรน้องเพชรก้าไปดูเลขงวด
ครับ
ตลอดเลยแล้วก็เลยเปลี่ยนมัน5ปีแล้วมันงวดที่125จริงๆเราไม่ต้องเนี่ยเราไม่อยากนับเลขงวดใดๆแล้ว
ครับ ครับ
นะคะก็ แต่ว่าเราก็เลยกันว่าให้เลข2เป็นเลข5เลข0เติมหางเป็นเลข 6นะคะขนาดอากงเง็กซินฮ่องเต้ท่านยังให้666จำได้ไหมออก606ท่านยังตัดหางเลข6ตรงกลางเป็นเลข0 เลยใช่ไหมคะ666ท่านให้666ออก606 ท่านยังไปตัดหางเลข6เป็นเลข0เพราะฉะนั้นน่ะเลข0ที่น้องให้อาจจะเพิ่มหางเป็นเลข6ก็ได้ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ตามนี้นะ
ครับผม
นี่ตามนี้แคปไปเลยค่ะขอให้ร่ำรวย
ให้ร่ำรวยนะครับให้โชคดีในวันที่16กันยายนนี้นะครับ
ถูกหวย นี่ครั้งแรกที่เขียนแนวตั้งและ CMC ของอากงทั้งสองท่านอากงชัยสินเอียกับอากงเยกซินฮ่องเต้เดี๋ยวทอผันกับปรึกษากับเบื้องบ ปรึกษากับพี่เดย์ก่อนว่าเราจะยังไงดีเราจะมีไหมหรือจบแค่นี้เลย
ครับ ครับ
นะหรือจบแค่นี้เลยนะคะคอมเมนต์มาก็ได้ว่าควรจะไปหาอากงชัยชิงเอียะหรือจะไปหาอากงเง็กเซียนฮ่องเต้อีกไหมหรือจบแค่นี้เลย
ครับ ครับ
ถ้าไปหาอีกมันก็จะได้อีก3ชุดอีกหลายชุดเลยนะคะแล้วแต่ละกันเนาะ
ครับผม
พิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้เลยว่าอยากจะให้เราไปเขย่าเซียมซีอีกไหมหรือแค่นี้พอแล้วนะคะพิมพ์มาได้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปลง
ครับโชคดีครับ
YouTube ด้วย โชคดีนะคะรวยรวยรวย3ตัวแตกนะคะ3ตัวแตกอ่ะแพนไปที่พิง